เฮ้ยไอ้เล็ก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 ผัวแกเมาวะโดนเขากระทืบอยู่เนี่ยฮะผัวฉันโดนกระทืบเหรอ ดีทำไมโดนกระทืบอยู่เนี่ยนะโอ้ยนั่นแหละของโปรดมันเลยจริงๆของโปรดมันเลยแหละจะบ้าเหรอคนบ้าอะไรละชอบให้คนเขากระทืบ
แจ๋วมาก มือหนักกันนี่มา ขอบคุณมาก
บอกแล้วมันชอบ
สามีของเล็กมีนิสัยประหลาดเมาแล้วชอบให้คนกระทืบทำยังไงก็ไม่หายถ้าลองกินเข้าไปต้องหาคนมากระทืบทุกทีเล็กจึงต้องพาสามีไปรักษาโรคติดสุราที่โรงพยาบาลและนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้
ของคุณเรียบร้อยนะครับ ของคุณก็เรียบร้อยนะครับ ส่วนของคุณก็ คุณดูดน้ำเกลือทำไมเนี่ย
เข้าแขนมาช้าเข้าป่าไวกว่าเยอะ
เอ๊ะนี่มันไม่ใช่น้ำเกลือนี่
มีดีกีนิดนึง
คุณพระช่วยถึงขนาดไปซื้อสุรามาใส่ขวดน้ำเกลือเหลือทนจริงๆ
แล้วนี่คุณเอาตังค์ที่ไหนไปซื้อ
เอาตังค์ให้ดู
นี่เอาตังค์ข้าไปซื้อเหรอ
ยังไม่รู้อ่ะ
เอาไปตอนไหน
ต่อเองมางาบมางาบ
แล้วข้าจะเอาตังค์ที่ไหนมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลอ่ะ
โมโหนะข้าโมโหโมโหมากทืบข้าเลย เอ็งไงอยู่เฉยเนี่ยไม่โมโหเหรอไอ้พวกนี้ข้าขโมยตังค์
บ้าไปแล้วแกบ้าถึงขนาดโรงพยาบาลทนไม่ไหวต้องส่งตัวกลับมาให้ภรรยาดูแลต่อที่บ้าน
โอ้ยไอ้บ้าโอ้ยขนาดโรงพยาบาลนะเขาว่าปลอดภัยสุดๆแกก็ยังโดนเขากระทืบมาได้อีกนะ
เจ๋งวะล่ะ เฮ้ยนี่ก็ทำอะไรนี่อ้วน
ก็ล็อกแกไว้ไง
โอ้โหล็อกอย่างนี้เลยฉันจะออกไปเขากระทืบได้ไงอ่ะ
ยังอีกยังอีกโยนี่เลยไม่ต้องไปไหนเลย
โอ้
ไอ้เล็กแกออกมาขายของอย่างเนี้ยผัวแกเมาไม่กลัวไปโดนเขากระทืบอีกเหรอโอ้ยมันเป็นไปไม่ได้แล้วฉันน่ะล่ามโซ่มันไว้แล้วโอ้โหถึงขนาดล่ามโซ่จะเกินไปหรือเปล่าวะไม่เกินไปหรอกมันจะได้จบจบกันไปสักทีนี่จบทั้งติดเหล้าจบทั้งโดนเขากระทืบ
เฮ้ยจีบเมียข้า
เฮ้ยฉันล่ามแกไว้แล้วนี่แล้วแกออกไปได้ยังไงอะ
ฉันกระดอกกุญแจออกมาเจ๋งวะล่ะ
คุณพระช่วยขนาดล่ามโซ่แล้วยังสะเดาะออกมาได้เหลือรักจริงๆ
เฮ้ยไอ้จีบเมียข้า ข้าไม่ได้จีบ เอ็งมองหน้าเมียข้า เอ้าข้าซื้อของอ่ะ ไม่ต้องมาแก้ตัวข้าโมโหเลยเว้ยเอ็งจีบเมียข้าเอ็งมองหน้าเมียข้าข้ารับไม่ได้รับไม่ได้เอ็งกระทืบข้าเลย จะงงอะไรอ่ะเอ็งมองหน้าเมียข้าเอ็งก็ต้องกระทืบข้าเลย เอ็งจะบ้าปะเนี่ยข้าไม่กระทืบ มากระทืบใช่ไหม เฮ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมันบ้าอย่าไปยุ่งกับมันเลย
อ๋อนี่เองไม่กระทืบข้าใช่ไหมงั้นเจอชุดใหญ่เลย
เองจะทำอะไร
นี่เว้ย
โอ้ยไอ้ตะไลเอ้ย
ยินดีชอบมากพี่ โอ้ยเยี่ยมเลยน้อง ถูกใจจอขออีกดอก
ไม่ไหวแล้วฉันจะไม่ไหวแล้วแกจะบ้าหรือเปล่าแกบ้าหรือเปล่าคนบ้าอะไรเมาแล้วไปให้เขากระทืบแบบบ้าหรือเปล่าฉันทนไม่ไหวแล้วฉันจะทำยังไงกับแกดีเฮ้ย
อ้าว
ฮะ
ตีเลย
เฮ้ยนี่แกคิดว่าฉันไม่กล้าเหรอเฮ้ย
กล้าปะล่ะโดไม่กล้าเลยยวด
เป็นไงเป็นไงลากไปลากไปไปลากไป
โอ้ย ขณะผู้ชายลุมกระทืบยังไม่เลิกเลยแล้วนี่นับภาษาอะไรกับเมียมือนิ่มๆทำไมต้องเลิกวะ
เป็นไง
ทั้งชีวิตโดนลุมกระทืบมานับครั้งไม่ถ้วนไม่มีครั้งไหนที่สะใจเท่าครั้งนี้เลย
คุณพระช่วย นิ่งไปเลย และตั้งแต่นิ่งไปครั้งนั้น เขาก็เลิกเหล้าและเลิกพฤติกรรมประหลาดๆได้อย่างไม่น่าเชื่อ กลับกลายมาเป็นสามีที่ดีได้จนปัจจุบันนี้ คุณเชื่อไหมว่าจะมีผู้ชายที่เมาและชอบโดนทำร้ายอยู่จริงๆ และคุณเชื่อไหมว่าไม้ตีพริกจะสามารถรักษาพฤติกรรมประหลาดอย่างนี้ได้จริงๆหรือเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นเลย